ครับ สวัสดีครับนักเรียนครับ ก็ เมื่อบทเรียนที่แล้วครูได้พูดถึงสัญลักษณ์ของ อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่เราจะเจอกันใน การผลิตหุ่นยนต์ การสร้างหุ่นยนต์ นะครับ ที่เราจะ ได้เรียนกันนะครับ ส่วนบทเรียนนี้ครูจะพูดถึงตัวอุปกรณ์รูปร่างหน้าตาของมันนะครับ ว่า แต่ละชนิดมีรูปร่างหน้าตาอย่างไร ชนิดแรกเลยนะครับ แบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่นี้นักเรียนคงเคยเห็นแล้วล่ะ หลายๆชนิดที่นักเรียน สัมผัสมันมานะครับ บางทีเราก็เรียกมันว่าถ่านไฟฉายนะครับ ก็เป็นแหล่งพลังงานที่เราใช้สำหรับป้อนพลังงานให้กับหุ่นยนต์ นะครับ โอเคนะครับ ทีนี้มาดูประเภทของแบตเตอรี่ครับ แบตเตอรี่ ชนิดที่1ก็คือใช้ครั้งเดียว นะครับ ก็ เป็นแบตแห้งนะครับ เป็น ถ่านไฟฉาย ที่เราหาซื้อได้ตามร้านค้าร้านสะดวกซื้อทั่วๆไปนะครับ ก็มีรูปร่าง ทั้งขนาดเล็กขนาดใหญ่ก้อนกลมก้อนเหลี่ยมนะครับ ต่อไปแบตเตอรี่ชนิดที่2คือ แบตเตอรี่แบบที่ประจุไฟใหม่ได้นะครับ ก็คือชาร์จนั่นเอง นะครับ ชาร์จไฟเข้าไปได้ นะครับ เมื่อเราใช้หมดเราก็สามารถ นำกลับมาชาร์จใหม่ได้ ซึ่งจะเป็นการประหยัด นะครับในการ ใช้งานเรื่องของหุ่นยนต์นะครับ ทีนี้ แบตเตอรี่ชนิดใช้ครั้งเดียวชนิดแรกนะครับ สังกะสีถ่านนะครับ zinc carbon cell นะครับ zinc carbon cell อันนี้เราพบเห็นกันบ่อยๆนะครับ ต่อไปแบต alkaline นะครับ alkaline battery นะครับ ก็นักเรียนก็สังเกตดูนะครับ ที่ก้อนแบตก็มักจะเขียนว่า alkaline ก็จะมีชนิด AA อันนี้พวกเราคุ้นนะครับ เราเรียกว่า 2A หรือว่า AA AAA หรือ 3A ก็ก้อนเล็ก ส่วนใหญ่จะพบในรีโมทนะครับ ขนาด C ขนาด D นะครับ แล้วก็ PP3 หรือว่าถ่านก้อนเหลี่ยม นะครับถ่านขนาด 9 โวลต์ นะครับ ส่วนใหญ่พวกนี้จะเป็น 1.5 โวลต์นะครับ 1.5 โวลต์นะฮะ โอเค แบตเตอรี่ลิเธียมครับลิเธียม ลิเธียมก็จะมีก้อนคล้ายๆถ่านไฟฉาย 1.92 32 โวลต์นะครับ 1.92 วัตต์ นะครับ กับ นี้เป็นคล้ายๆเหรียญนะครับ เป็นคล้ายๆเหรียญ ส่วนใหญ่จะมีขนาดประมาณ 3 โวลต์ลิเธียม นะครับ ถ้าใครเคย ซ่อมคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กไม่ใช่โน้ตบุ๊กคอมพิวเตอร์ PC นะครับ นักเรียนอาจจะเห็น จะอยู่บนแผงวงจรเมนบอร์ดนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็น ถ่านก้อนแบนๆก็จะใช้ได้นานนะครับ ด้านบนนี้จะมีเครื่องหมายบวกอยู่ ด้านล่างก็จะเป็นขั้วลบนะครับ โอเค แบบตะกั่วกรดนะครับ ตะกั่วกรด อันนี้ก็จะเป็นแบตเตอรี่ที่ ประจุไฟได้นะครับ ประจุไฟใหม่ได้ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวก แบตรถยนต์ แบตมอเตอร์ไซค์นะครับ สามารถที่จะชาร์จไฟเข้าไปได้นะครับ อย่างใน รถยนต์หรือว่ามอเตอร์ไซค์ก็จะมี วงจรที่ใช้สำหรับการชาร์จ นะครับ ไฟ เมื่อเครื่องยนต์ทำงานก็จะชาร์จไฟเข้าสู่ แบตเตอรี่ทำให้แบตเตอรี่ไม่หมด นะครับ แต่ถ้า มันชาร์จไม่ได้มันก็จะหมดไปนะครับ ก็ต้องให้ร้านค้าเอาไปชาร์จให้เรา นะครับใหม่ ซึ่งแบตเตอรี่พวกนี้มักจะมี ส่วนผสมของแผ่นตะกั่วนะครับ แล้วก็มีน้ำกรดนะครับ เป็นน้ำกรดที่ หล่อเลี้ยงอยู่นะครับ ก็ถ้านักเรียนสังเกตก็จะมีขั้วอยู่2ขั้ว สีแดงก็จะเป็นขั้วบวก สีดำก็จะเป็นขั้วลบนะครับ หรือจะมีเครื่องหมายติดอยู่ เขียนเอาไว้กำกับชัดเจนนะครับ ขั้วบวกและขั้วลบนะครับ ต่อไปแบตเตอรี่นิกเกิลเมทัลไฮไดรด์นะครับ ซึ่งเป็นแบตเตอรี่ที่กำลังได้รับความนิยมสูงมาก นะครับ โดยเฉพาะกับ วงการหุ่นยนต์ของเรานะครับ มักจะใช้แบตเตอรี่แบบนี้ในการ ขับเคลื่อนหุ่นยนต์นะครับ เพราะว่า กำลังไฟที่สูงกว่า แล้วก็ ชาร์จไฟใหม่ได้นะครับ ก็สังเกตว่าจะเป็น ก้อนหุ้มด้วยพลาสติกสีเขียวๆนะครับ โอเค แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนนะครับ มักจะเป็นแพ็คนะครับ ส่วนใหญ่พวกนี้จะเป็นแพ็คที่สำเร็จรูป เป็น body เลยนะครับ อย่างเช่นอันเนี้ย ก็จะเป็นแบตเตอรี่สำหรับพวกโน้ตบุ๊กนะครับ โน้ตบุ๊กต่างๆนะครับ หรือว่าอาจจะเป็นแบตเตอรี่สำหรับกล้อง นะครับ วิดีโอกล้องถ่ายรูปก็ได้นะครับ แบตเตอรี่ลิเธียมโพลิเมอร์นะครับ บางคนเรียก สั้นๆว่าลิโพ นะครับ อันนี้ ข้อพึงสังเกตนิดนึงก็คือต้องระวังเรื่องไฟไหม้นะครับ จากประสบการณ์ในการใช้แบตเตอรี่ลิเธียมโพลิเมอร์เนี่ย นะครับ กับการทำเครื่องบินบังคับวิทยุนะครับ ของครูก็ พอตกมากระแทกพื้น ก็ปรากฏว่าไฟลุกทันทีเลยนะครับ ก็ต้องระวังนะครับ โดยเฉพาะการเก็บรักษา อย่าให้กระแทกนะครับ อย่าให้กระแทก นะครับ หรือ ที่อุณหภูมิความร้อนสูงๆก็ต้องระวัง แบบพวกนี้เขาจะแพ็คมานะครับ แล้วก็จะต่อขั้วออกมานะครับ โดยขั้วสายสีแดงก็เป็นขั้วบวก สายสีดำก็เป็นขั้วลบนะครับ ต่อไปอุปกรณ์ชนิดต่อไปที่เราจะต้องใช้นะครับ ก็คือสวิตช์ นะครับ สวิตช์ก็เป็นอุปกรณ์ที่ทำหน้าที่ในการตัดต่อวงจร รูปร่างหน้าตาก็จะมี ตามในภาพที่นักเรียนเห็นนะครับ มีหลายชนิด นะครับ ทีนี้เราก็ เลือกใช้ตามความเหมาะสมของงานของเรานะครับ อย่างเช่น ถ้าเป็นสวิตช์แบบนี้ นะลักษณะการเขียนวงจรก็คือ นะครับ เป็นลักษณะตัวคล้ายๆสะพานนะครับ เมื่อสะพานมันกดลงมาปุ๊บ วงจรสมบูรณ์ เขาเรียกว่าวงจรปิดนะครับ ส่วนแบตเตอรี่ส่วนโทษที สวิตช์ตัวนี้ก็จะเป็นสวิตช์2ทางนะครับ จะเลือกมาทางวงจรไหนก็ โยกขึ้นหรือว่าโยกลงนะครับ โยกไปทางนี้วงจรนี้ทำงาน ไฟ ไหลมาทางนี้นะครับ โยกลงมาทางนี้ วงจรนี้ทำงาน ไฟไหลมาทางนี้ นะครับ ดูข้างล่างก็ได้นะครับ นะ ถ้าโยกมาทางนี้ on ทางนี้ ถ้าอยู่ตรงกลางเป็น off นะครับ ถ้าโยกมาทางนี้ on ทางนี้นะครับ หรือว่า ทางนี้ก็เหมือนกัน ถ้าโยกมาทางนี้ on ถ้าโยกมาทางนี้ off นะครับ นะครับ อันนี้ก็คือสวิตช์นะครับ ก็คือสวิตช์นะครับ เวลาจะใช้ก็เลือกให้มันเหมาะสมให้มันถูกกับงานนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบเลื่อนนะครับ สไลด์ นะเป็นแบบสไลด์นะครับ มี3ขาเช่นเดียวกัน ก็ถ้ามาต่ออย่างนี้ก็ขา2ขานี้ทำงาน นะครับ ถ้าเลื่อนมาทางนี้2ขานี้เพราะฉะนั้นขานี้ก็เป็นขาร่วมนะครับ ขากลางก็เป็นขาร่วมนะครับ โอเคนะครับ ต่อไปตัวต้านทานครับนักเรียน resistor สัญลักษณ์เป็นแบบนี้นะครับ แต่รูปร่างเราจะเห็นแบบนี้นะครับ นะ ก็จะมีคล้ายๆกับเซรามิกนะครับ หุ้มอยู่ หุ้มแกนลวดอยู่นะครับ ทีนี้แถบสีๆคืออะไร คือค่าของตัวต้านทาน ซึ่งการอ่านค่าแถบสีเนี่ย นะครับ เดี๋ยวถ้านักเรียนเรียนขั้นสูงกว่านี้ นักเรียนจะต้องอ่านนะครับ แต่ในขั้นนี้อาจจะยังไม่ต้องอ่านนะครับ หรือถ้านักเรียนดูบนเมนบอร์ดพวกคอมพิวเตอร์นักเรียนจะเจอแบบนี้ ลักษณะ นะครับถูกบัดกรีไว้บนเมนบอร์ดเลยเขียนว่า R นะครับ หรือเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ตัวต้านทาน ครับถ้าสัญลักษณ์ก็ขีดเป็น สลับฟันปลานะครับตัวต้านทาน ครับอันนี้คือรูปร่างที่เราจะเห็นชิ้นส่วนมันในงานอิเล็กทรอนิกส์นะครับ โอเค อันนี้คือค่าของสีนะครับดำน้ำตาลแดงส้มเหลืองเขียวน้ำเงินม่วงเทาขาว ทองเงิน นะครับซึ่ง วิธีการอ่านเนี่ยเดี๋ยวเอาไว้บทเรียนต่อไปนะครับครูจะสอนถึงวิธีการอ่าน นะครับว่าอ่านกันอย่างไรนะครับ ต่อไปตัวเก็บประจุครับนักเรียน หรือว่าเราเรียกมันว่า capacitor นะครับ ก็จะใช้ในการเก็บประจุไฟฟ้านะครับ นักเรียนจะเห็นว่ามันจะมีหน่วยเป็นฟารัดนะครับฟารัดตัว F นะครับ330 ฟารัดนะครับ มีตัว คูณอยู่ข้างหน้าก็คือไมโคร ไมโครก็คือ10ยกกำลัง6นะครับตัวนี้ก็มีค่า330ไมโครฟารัด330คูณ10ยกกำลัง6ฟารัดนะครับมีขนาด25โวลต์ ขาตรงนี้เห็นไหมครับมีแถบ นะครับมีแถบ ขีดลบอันนี้คือขาลบนะครับขาลบจะสั้นกว่าขาบวกจะยาวกว่า แต่ถ้าเกิดลงแผงวงจรแล้วบัดกรีแล้วตัดขาทิ้ง จะดูได้ยังไงว่าอันไหนลบหรือบวกนักเรียนก็ดูสัญลักษณ์ตรงนี้นะครับ มันชี้ไปที่ขาไหนขานั้นคือขาลบ นะครับฉะนั้นตัวเก็บประจุตัวนี้ก็เป็นชนิดที่มีขั้วนะครับเป็นชนิดที่มีขั้ว โอเคไดโอดนะครับไดโอด นะครับ ไดโอดมีรูปร่างหน้าตาแบบนี้นะครับเป็นคล้ายๆแท่งวงกลมหุ้มแกนลวดอยู่ นะครับไดโอด พอไฟก็จะไหลทางเดียวนะครับไดโอดตามหัวลูกศรนักเรียนคงเห็นจำสัญลักษณ์ได้นะครับ ต่อไป <coughs> อันนี้ก็คือไดโอดนะครับเนี่ยไฟจะไหลจากขั้วแอโนดไปหาขั้วแคโทด นะครับแอโนดก็คือขั้วบวก นะครับแคโทดก็คือขั้วลบ นะครับแอโนดไปหาแคโทดเวลาเราต่อ แอโนดเป็นบวกแคโทด เห็นไหมครับไฟก็จะไหลผ่านได้ ไฟฟ้าก็จะติดหลอดไฟก็จะติดนะครับแต่ถ้าเราต่อสลับขั้ว นะครับหันตัวไดโอดกลับ เอาแคโทดมาต่อเข้าขั้วบวกแอโนดมาต่อเข้าขั้วลบปรากฏว่า ไฟจะไม่ติดนะครับ ฉะนั้นก็เป็นตัวที่ใช้สำหรับ บังคับให้ ไฟมันไหลไปตามทิศทางนะครับกระแสไฟไหลจากขั้วบวกไปหาขั้วลบ แต่กระแสอิเล็กตรอนจะไหลจากขั้วลบกลับมาหาขั้วบวกนะครับ อันนี้ค่อยว่ากันนะครับ สัญลักษณ์นี้คือไดโอดนะครับ รูปร่างก็คือแบบนี้นะครับ โอเคนักเรียนสังเกต ขีดตรงนี้นะครับ กับขีดนี้ ก็คือทิศทางเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นตรงขีดก็คือขั้ว แคโทดนะครับ ตรงขีดก็คือแคโทดหรือว่าลบนั่นเองนะครับ โอเค ต่อไปอันนี้ก็ไดโอดเช่นเดียวกัน แต่ว่าเป็นไดโอดที่มันเปล่งแสงนะครับ เปล่งแสง บางคนจะรู้จักในนาม Light Emitting Diode หรือ LED ถ้านักเรียนเห็นตัวนี้นักเรียนต้องคุ้นแน่ๆเลย เพราะว่า จะมีกระแสจะมีไฟนะครับ จะมีไฟเวลากระแสไหลผ่าน ตรงนี้จะติดไฟนะครับ ตรงนี้จะติดไฟหรือเรืองแสงขึ้นมานะครับ ต่อไปนี่คือทรานซิสเตอร์ครับ ทรานซิสเตอร์เนี่ยจะมี 3 ขา นะครับ PNP หรือ NPN นะครับ ก็ส่วนใหญ่ทรานซิสเตอร์เนี่ยก็จะถูกเอาไปสร้างเป็นวงจรใหญ่ๆ เช่นวงจรเครื่องขยายเสียง นะครับ วงจรสร้างเสียงต่างๆนะครับ ซึ่งเมื่อถ้าเกิดเราเอาทรานซิสเตอร์เนี่ย NPN หรือ PNP เนี่ยเราเอามาต่อ นะครับ ต่อลักษณะแผงวงจรตามนี้ นี่คือทรานซิสเตอร์แต่ละตัวนะครับ เสร็จแล้วเราย่อวงจรพวกนี้ ลงมาใส่ เขาจะเรียกมันว่า integrated circuit หรือเรียกว่า IC ซึ่งใน IC เนี่ยวงจร IC เนี่ย ก็คือวงจรที่มีทรานซิสเตอร์ เยอะแยะมากมายถูกสร้างเป็นวงจร นะครับ เขาก็จะเอานำขาพวกนี้มาต่อใช้งาน นะครับ เขาจะนำขามาต่อใช้งาน นะครับ ขา 1 ขา 2 ขา 3 ขา 4 ขา 5 ขา 6 ขา 7 นะครับสองฝั่งก็มี 14 ขาอย่างนี้เป็นต้นนะครับ อันนี้คือวงจร IC ที่ถูกจะสร้างจากทรานซิสเตอร์ หลาย ๆ ตัวมาสร้างเป็นวงจรนะครับ ต่อไปรีเลย์ครับรีเลย์ คนอาจจะเคยเห็นและเป็นกล่องสี่เหลี่ยมๆนะครับ ข้างในเป็นยังไงข้างในมีขดลวด นะครับ ก็มีเป็นสวิตช์นั่นเองนะครับ เป็นสวิตช์ ข้างในจะเป็นขดลวดครับ แล้วก็จะมีสวิตช์หน้าสัมผัส เวลากระแสไฟฟ้าไหลผ่านขดลวดทำงาน จะเกิดอำนาจแม่เหล็กดึงให้หน้าสัมผัสติด นะครับ ไฟก็จะไหลผ่านได้ นะครับ ก็มักจะถูกนำมาใช้ในเรื่องของอุปกรณ์ IoT การสั่งให้ปิดเปิดไฟฟ้า ผ่านทางแอปพลิเคชันที่เราเขียนขึ้นมา แล้วก็ไปสั่งวงจรให้ไปกระตุ้นรีเลย์ นะครับ เพื่อให้หน้าสัมผัสของ ตรงนี้ทำงานเป็นสวิตช์นะครับ นะครับ ลักษณะของรีเลย์นะครับลักษณะของรีเลย์ นะครับ ฉะนั้นในบทเรียนนี้เราจะเห็นรูปร่างหน้าตาของตัวอุปกรณ์ต่างๆนะครับ ไดโอด LED ตัวเก็บประจุตัวต้านทาน สวิตช์นะครับ แล้วก็แบตเตอรี่นะครับ สำหรับบทเรียนนี้ครูขอจบ เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ พบกันบทเรียนต่อไปครับ